แผนและโครงการต่างๆ ทั้งด้านการป้องกันและปราบปรามเพื่อควบ อีกทั้งพฤติกรรมของคนร้ายและกระบวนการย่อยสลายขายต่อเว็บไซต์ รถหาย .com แฟนเพจ
มีประสิทธิภาพในการให้ข้อมูลหรือแจ้งเตือนประชาชนเกี่ยวกับปัญหาทั้งสองอย่างนะครับ แล้วในส่วนของ ครับผม ก็ ทั้งหมดก็เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ
รถจักรยานยนต์กองบัญชาการตำรวจนครบาล และคณะทำงานจัดทำโครงการ ประกาศสืบจับ The Most Wanted ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธาน ในพิธีลงนามขอความร่วมมือของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และสมาคมประกันพิราช 2. เพื่อแสวงหาความร่วมมือ และเพื่อพัฒนาความมีส่วนร่วมของประชาชน ในพื้นที่ในการป้องกันและปราบปราม อาชญากรรมประเภท การโจรกรรมรถ 3. เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้กระทำความผิดตามปฏิทินหมายจับ เปิดโครงการและโอวาทกับผู้เข้าร่วมพิธีขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ตำรวจนครบาลแล้วก็ศูนย์ปราบปรามโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กับ หน่วยงานภาคเอกชนคือ สมาคมวินาศภัยตลอดจนบริษัทแพลนบีจำกัดมหาชน สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ก็ เป็นแนวทางหรือวิธีทางซึ่งผมเคย อยากหรือเคยดำเนินการมาตลอดเวลาติดตาม คนหายนะครับเข้ามาร่วมมือ วันนี้ทาง กองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือศูนย์ปราบปรามโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์ ตำรวจนครบาลได้มีความคิดที่จะทำ ปฏิทินหมายจับหรือ หมายจับซึ่ง จะนำไปเผยแพร่ให้กับ ข้าราชการตำรวจ ไปทำการสืบจับ คนร้ายอย่างที่ท่านรองชานเทพได้กล่าวนะครับ เราก็ยังนำเอา ความร่วมมือจากภาคเอกชนคือบริษัทแพลนบี ทางสมาคมประกันภัยได้ มีการรับเชิญมาหรือเปล่านะครับ ผมอยาก จะสื่อนะครับถึง ทุกๆภาคธุรกิจ ภาคเอกชนนะครับ ให้มองเห็นความตั้งใจ ไม่ได้มีการตั้งงบประมาณเผื่อไว้เพราะฉะนั้นบางครั้ง ถ้าท่านจะสามารถสนับสนุนการทำงานของเจ้าที่ตำรวจ เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำกันอยู่ทุกวันนี้ มันส่งผล หรือสะท้อนไปยังธุรกิจของท่านนะครับ ถ้าเราสามารถจับรถคืนได้มาก ท่านก็ไม่ต้องเสีย เบี้ยประกันหรือไม่ต้องจ่ายค่าประกันถ้าเราป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ป้องกันไม่ให้มีการโจรกรรมรถ รักษาการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้คิดได้อ่านได้ทำในสิ่งนี้จงสำเร็จนะครับแล้วก็หวังอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังหวังในความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับสมาคมวินาศภัยมูลนิธิกระจกเงาแล้วก็บริษัท แพลนบีจำกัดมหาชนขอบคุณมากครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นพิธีลงนาม ครับขั้นตอนลงนามบันทึกข้อตกลง
คุณไพบูลย์ จีรายุวัฒน์ประธานคณะกรรมการประกันภัย ยานยนต์พี่น้องสื่อมวลชนผมได้รายการตำรวจ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับในโอกาสวันข้างหน้าต่อไปขอบคุณครับ
ครับเชิญคุณ
จากนี้เนี่ยจริงๆทางบริษัทเองก็ยินดีนะครับถ้าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าหน่วยงานใดก็แล้วแต่ที่มีโครงการที่จะทำเพื่อช่วยเหลือสังคมแล้วก็แก้ไขปัญหา ต่างๆนะครับทางบริษัทก็พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งเป็นช่องทางหนึ่งในการสื่อสารกับประชาชนทั่วประเทศนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ของครอบครัวเด็กหายจำนวนมากครับที่เขาได้เห็นภาพแม้ว่ายังไม่เจอตัวลูกเขาก็ตามหลายคนได้เห็นภาพประกาศตามหาลูกของตัวเองบนจอดิจิตอลบิลบอร์ดแล้วรู้สึกว่า มีคนช่วยเขาในการตามหาบุตรหลานของเขาอยู่นะครับวันหนึ่งเราจะพาเด็กๆกลับบ้านจากจอดิจิตอลบิลบอร์ดเหล่านี้ครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ครับ หน้าเวทีช่วงนี้จะเป็นช่วงถ่ายรูป
ประโยชน์อย่างไร
ครับจริงๆแล้วนะครับเรื่องคนหายเนี่ยนะครับผมเคย มีหนังสือถึงบริษัท แพลนบีมีเดีย เนี่ยนะครับขอความร่วมมือที่นำ ภาพของ คนหายเนี่ยไปขึ้นบนจอ LED ทั่วกรุงเทพมหานครเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2556 แล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์ออกไป เพราะว่าเราต้องการที่จะทดลองดูว่า มี เสียงตอบรับหรือการใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้มากน้อยเพียงใด จนกระทั่งท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ท่านพลตำรวจ โทจักรทิพย์ชัยจินดา แล้วก็ท่านพลตำรวจตรีชาญเทพเสสเวชหัวหน้าศูนย์ปราบปรามโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์ได้มาหารือว่าจะนำหมายจับ ของบุคคลที่มีหมายจับอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้รับการสนับสนุนเงิน นำจับจากสมาคมวินาศภัยนะครับ ว่าจะ ทำเป็นรูปปฏิทินหมายจับ ผมจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ไหนๆเราก็ได้ทำแล้วเนี่ยทำไมเราไม่เอารูป คนตามหมายจับเนี่ยประชาชนมีส่วนร่วมในการ สืบหาคนร้ายหรือบอก ช่องทางในการที่ทำให้ตำรวจสามารถจับคนร้ายเข้ามา ใช้ประโยชน์จากจอ LED ของบริษัทแพนบีด้วย ก็มีการ สั่งการให้ไปปรึกษาหารือกับทาง ผู้ที่รู้กฎหมายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางศาลว่าการที่นำหมายจับคนที่มีหมายจับแล้วเนี่ยมาเผยแพร่หรือสื่อตามสถานที่ต่างๆเนี่ยขัดต่อกฎหมายเป็นการละเมิดสิทธิใดๆหรือไม่ก็ได้รับการยืนยันว่าหากเป็นการประกาศหรือ นำไปซึ่งการสืบสวนจับกุมตามหน้าที่ของพนักงานสอบสวนแล้วก็สามารถกระทำได้ จึงมีวันนี้เกิดขึ้น เราได้รับความร่วมมือทั้งสองส่วนคือเรื่องคนหายด้วย แล้วก็บุคคลตามหมายจับด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเรามองเห็นว่าช่องทางสื่อสารต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบันสามารถจะนำมาช่วยสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มีประสิทธิภาพยิ่งยิ่งขึ้น เราก็จะ ร้องขอหรือขอความร่วมมือจากภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชน เพื่อทำให้ ตำรวจสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อตำรวจสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แน่นอนครับ คนที่ได้รับผล เต็มที่คือพี่น้องประชาชน ตรงนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดมาตลอดว่าการคิดใหม่ทำแบบทำใหม่ทำแบบรูปใหม่นำเทคโนโลยีหรือสิ่งที่มีอยู่ นำมาใช้ในการสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ต้องกราบขอบพระคุณทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทางบริษัทแพนบีนะครับที่ให้